ไปไปไป สองผืนครับผืนละร้อยเกียบร้อยโลนะครับหัวมันมันไง อันนี้ยืนตั้งระดับนะครับผม ถ้าเขายกหนักๆอันนี้ เสียกหลายนะครับ ของง่ายๆเลย ข้าวเดียวเตรียมรถไปน้อง
เห็นหัวมันเหรอยกกลางแก้ว
ก็มาถึงนะครับผม รอบนี้นะครับรอบอุดรนะครับแล้วก็บึงกาฬพี่น้องเด้อ ขึ้นมาสองคันก็ผ่านขุดมันชุดหนึ่งนะครับตัวนี้ คันแรกนะครับก็เป็นสี่สิบแรงนะครับผมอำเภอเมืองอุดรธานีนะบ้านยังไงพ่อลืม <laughs> บ้านนาสมบูรณ์ ครับบ้านนาสมบูรณ์นะครับพี่น้องซอยนี้ผมจำได้ประมาณประมาณจากสองสามรอบนี่แหละครับซอยนี้ เคยเข้ามาติดนะครับแต่ว่าบ่จำหมู่บ้านบ่ได้ดอก แต่เข้ามาซอยใหญ่ๆเนี่ยจำได้อยู่ นะครับได้เด็กใหม่มาอีกพี่น้องมื้อนี้ ครับมีเด็กใหม่มาเรื่อยๆครับ เพราะว่าสิโลเด็กเก่าออกแล้วนะครับ <laughs> แล้วสิเกษียณอายุราชการแล้ว คนใส่หมวกใช่ไหม <laughs> นี่ครับเด็กใหม่อีกแล้ว เก่าได้เทละข้าวก็ไปอีกนะครับแล้วก็มาใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้กูก็เงินตึกกันเลย นี่ครับผมผานขุดมันนะครับผม เบิดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อคืออันผานขุดมันผมเบิดแล้ว มื้อเช้ามีไทยบ้านรอๆบ้านมาสั่งไว้นะครับมื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเอานะครับ มันผลิตบ่ทันนะครับผมผานขุดมันเฮา มื้อเช้าเขาเจ้าทางบ้านหนองพวงใกล้ๆบ้านผมนะครับโคราชเฮาก็มาสั่งนะครับมื้ออื่นเพิ่นสิมาเอา ก็สิเพิ่นเอาสีน้ำเงินคือกันนี่แหละครับรถไถห้าสิบแรง เพิ่นก็เอาน้ำเฮา ก็เฮ็ดไว้นะครับ รอบสองก็สิเฮ็ดอีกสิบตัวพี่น้องเด้อผู้ใดพันได้ด่วนๆนะครับเด้อ สิบก็ไปมื้ออื่นก็ไปหนึ่งเหลือเก้าเท่านั้นนะครับรอบนี้ รอบสิบรอบสิบตัวบ่ถึงเดือนเบิดนะครับรอบสิบตัวรอบนี้ผ่านขุดมันเฮา ใบเบอร์ยี่สิบสี่ครับเหล็กล้างน้ำเฮ็ดให้เหล็กล้างน้ำประกบเบิดนะครับ โอ้เฮ้ยจวดเลย บ่สูบยาได้วะลูกพี่ นี่ครับสี่สิบแรงรถใหม่ๆอยู่พี่น้องเด้อ นี่พอห้าสิบชั่วโมงไปอันพอ ใกล้แล้วดิคือเป็นทรงสียำอ่องอยู่
แต่มันลง
อืม
ไขไขมันมันลงจนมัน
นี่ก็ผ่านขุดมันนะครับ เตรีโชคชัยแท็กเตอร์พี่น้อง อืม นี่เขาก็มาติดแนวยกมันนะครับแล้วก็เสร็จนี่ก็จะไปบึงกาฬต่อเลยนะครับผม อำเภอศรีวิไลนะครับเป็นร้อยโลขึ้นนะครับผมจากนี้ไป ร้อยกว่าโลเลยแหละ แต่ว่าก็ติดติดมืออื่นนะครับผมมือนี้ไม่ได้ติดดอกมันค่ำแล้ว เพราะว่ากว่าจะไปฮอดนะครับ มันมืดมันค่ำแล้ว มืออื่นติดอยู่ศรีวิไลเสร็จนะครับกะที่เดินทางกับโคราชเลยนะครับ กลับจากโคราชเสร็จครับขึ้นเมืองพ้นอีกสองคันครับพอดีมีงานด่วนมานำขับคันหนึ่งเป็น สี่สิบเจ็ดแรงสีน้ำเงินนะครับอยู่บ้านไผ่พี่น้องเด้อ บ้านไผ่เมืองพลบรบือนะครับผม มื้อนี้งานประมาณ สองสาม เครื่องนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังมาบัดเบิ่งบัดมันแล้วนะครับ นะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับนะครับสี่สิบแรงก็ใช้เวลาไปประมาณจักชั่วโมงน้อยๆก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับนะครับสายอุดรนะครับบึงกาฬพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็สิติดคันเดียวนะครับก็จะไปฮอดนะครับผมกะมื้อเช้าจังสิติดอีกคันหนึ่งนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับหน้านี้ก็เป็นเริ่มเริ่มที่แล้วให้แล้วนะกันแล้วนะครับเริ่มที่ลงถอนมันถอนหยังกันแล้วก็นะครับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมไปเบิดล่ะครับไปทั่วประเทศไทยนะครับผมตัวนี้ อันนี้น้องเราก็สั่งไว้บ่ทันโดนหรอกครับผม ก็เบิ่งหลายเจ้าหลายหยังอยู่ครับเพิ่นก็นะครับมาเรียกใส่อูเฮานะครับตัวนี้เป็น control นะครับผม แกนเดียวนะครับผมสายไฮดรอลิกสองสั้นนะครับตัวดึงใกล้มือ นะครับดึงง่ายๆเดี๋ยวจะเอาไปทดสอบให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปยกให้เบิ่งนะครับพอดีเอาผ้าเพิ่นพ่อสร้างผ้าน้ำสิบผืนนี่เนาะเห็นบ่ สิบผืนแล้วสิไปยกให้เบิ่งพร้อมนะครับผม ยกเบิ่งเลยนะครับตัวนี้ นะครับเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับผม ตัวนี้ดามบนให้ล่างนะครับ และล่างนะครับดามให้ทุกเหลี่ยมเหลี่ยมต่อเหล็กนะครับผมผมสิดามเหล็ก เหล็กให้เบิดเลยนะครับผมพี่น้อง จุดใดที่เป็นเหลี่ยมต่อเหล็กผมผมสิดามให้เบิดนะครับตัวนี้ นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวสิออกไปปลามันต่อเลยพี่น้องสำหรับผานขุดมันพี่น้องเด้อกำลังผลิตให้อีกนะครับผม กำลังผลิตให้อีกสิบตัวนะครับสิบตัวหมดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวที่สิบนะครับ แล้วก็ตัวที่สิบเอ็ดกะเขาเจ้ามาจองไว้แล้วนะครับสำหรับผานขุดหัวมันเฮานะครับ ผานขุดหัวมันนะครับใบเบอร์ยี่สิบสี่หมื่นสามพันบาทนะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็สิแพงเงินไปอีกนะครับถ้าเป็นพวกหกสิบแรงพวกนั้นก็ต้องสั่งทำพิเศษนะครับเด้อ นะครับพวกหกสิบแรงก็จะเป็นใบเบอร์ยี่สิบหกไปประมาณนั้นนะครับผมรุ่นรุ่นใหญ่นะครับ นี่ครับสำหรับอูเฮานะครับผมผู้ใดอยากเบิ่งผลงานของเฮานะครับมาเบิ่งได้นะครับ พิมพ์คำว่านี่ครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรทั้ง Facebook Facebook YouTube Facebook กับเพจนะครับผมเพจ TikTok นะครับ YouTube Facebook มีเบิดนะครับทุกช่องทางนะครับ นี่ครับเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเหล็กรางน้ำแล้วกันหัวอัจจระบีนะครับผม มีไฮเบิร์ดนะครับผมใต้กระบอกสอง บูทซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้านะครับ มาที่นี่ตัวค้ำนะครับผมถ้าพี่น้องเขาเคียงนะครับ ถ้ามันเคียงพี่น้องสามารถถอดออกได้ไม่ได้เป็นเพจประกบขันน็อตนะครับผมเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันออกนะครับ หรือว่าถ้าพี่น้องไม่อยากเอาออกอ่ะให้ผมก็เฮ็ดไว้ให้สี่เลยนะครับ นี่ โอเคพี่น้องยังไปพอกันอยู่ป่ามันต่อเลยไปทดลองนะครับไปลองของไปลองของพี่น้องเด้อ นะครับชุดนี้เขาเอิ้นว่าชุดแยกระบบนะครับกระบอกใบดันก็ยังใส่ได้ กระบอกไม้เบิดนะครับผมทุกอย่างเดี๋ยวสิไปทดลองเอาอีแตนไปใส่พร้อมนะครับผม อีแตนหกล้อ ติดสโลพร้อมป่ะนี่ ติดสโลพร้อม มีสโลป่ะ <laughs> ว่าท่านเซียนป่ะ หลังคาเฮียนเด้อ นะครับเดี๋ยวจะไปทดลองเดี๋ยวจะพาไปลองของนะครับกับพี่แตน เดี๋ยวไปลองของ ตัวชื่อออกมาเลยออกมา เออ ได้เห็นแท้พี่น้องมาที่นี่
มันบ่ฮู้จักเป็นไปหยังบ่เกี่ยวกับไปก็คิดเดี๋ยว
ไปลองของไปลองของเฮามื้อนี้ นะครับสิบสี่แรงนะครับแรงเติบนะครับเด้อนี่ อีแตนหกล้อนะครับ ไปลองของพี่น้อง มันที่เป็นจังใดนะครับ อีแตนไปก่อนเลย นะครับอุดรเกษตรนะครับอำเภอเมืองนะครับเราก็สิไป ไปบึงกาฬต่อนะครับไปอำเภอศรีวิไลนะครับแต่ว่ากะมื้อเช้าจังสิได้ติดนะครับผม พอแล้วว่าสิสร้างผานขุดมันน้ำผมไม่อยู่นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันยกบ่สูงนะเห็นบ่เกียบตูดินแล้วนะครับ แล้วว่าสิสร้างผานใหม่กับผมอีกนะครับ ไป เอา นะครับไปหลายๆคันนะครับผมพี่น้อง ไป ไปพี่น้องเด้อนะครับลองของช่วงนี้เขากู้มันกันพี่น้องจะได้เห็นดูๆนะครับ จะได้เห็นเขาไปลองของดูๆเลยนะครับ นี่ รอบก้อนก็เป็น เอ็ม หกสิบ รอบนี้ก็เป็น สี่สิบ ลองของนะครับผม หลายหลายครั้งหลายคราวแล้วครับผม อุดรอำเภอเมืองนะครับผม โอ้พี่น้องทางอำเภอเมืองหนองแสงนี่เพิ่นบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแปลงผักหลายครับเขาเจ้ามักปลูกผัก น้ำไห้จังซี่แหละครับหลายอีหลีทางหนองแสงนะครับ หนองแสงอุดร หนองอำเภอเมืองพี่น้องบรรยากาศดีขนาดนะครับ จังไดเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย สองโลแล้วเดี๋ยวนี้ ทางนี้สิเป็นอหย่างหอมบัดทีนี่เปียลุงกิน อันนี้คือเมาหญ้าหอม เออแถวนี้เพิ่นฮิตเอาหอมเพิ่นเพิ่นได้เงินย้อนหอมหลายนะครับ แถวอำเภอหนองแสงแถวอำเภอเมืองนะครับเพิ่นได้เงินน้ำหอมหลายอีหลี เพราะว่าผมผมสิมาพ่อเขาจะปลูกหอมตลอดนะครับ เป็นไงลุงชิน บ้านเรานาเราก็เป็นมันเอ่อเป็นดินทรายเหมือนกันทำไมเราไม่ปลูกหอมเหมือนเขาอ่ะ
ใช่
ทำไมไม่เอาความคิดเขาอ่ะ
นัว
ไปปลูกหอมเลยนะกลับไปนี่
อืมเสียก็พาทำกันเด้อ
ก็ทำแน่นอนในแปลงต้นหาดไง
ทำให้ดูตัวอย่างก่อน
ทำแท้ๆคอยดูโลด ลุงชินคอยดูผมนะ ผมจะลงขี้ไก่ให้เยอะๆเลยปลูกหอม แต่ลุงชินต้องมาปลูกช่วยก็แล้วกันปลูกสักหนึ่งไร่ลองดู คือป่ะ ปลูกหนึ่งไร่แล้วก็ติดสปริงเกอร์
ลองมาทดสอบ
ทดสอบหนึ่งไร่ เดี๋ยวมีพันธุ์หอมมาจากนู่นแหละทางภาคเหนือ ฮอดง่ายบ่พี่น้องขอแต่เบิ่งเด้อ
ลงทางแล้วนะลูกแขก
จักปลาเก่าโคกเขาปลาแห่งมีแต่ปลาอยู่ทางนี้ก็ได้พี่พี่น้อง โอ้ย แห่งเขาปลาโคกไปเรื่อยไปนี่แหม เจ้าภาพก็บ่รออยู่ได้พี่น้อง จักไปทางไหนบุ ไปเดาเอาล่ะเฮา ครับพี่น้องรถรถ เอฟ ซี น้ำหนานะครับน้ำขบวนว่าซั่นว่าไปใส่บูมันบัดทีนี้ทั้งอีแตนทั้งปีอัพ ไปไปลุงคินลงไปเลย เขาลบให้เฮาเด่นนะ
รถไหนก็ไม่เข้าก่อน
ปีอัพกับมาวะ <laughs> ไป นี่ครับผมมาถึงแปลงมันสำปะหลังเพิ่นนะครับประมาณจักไร่หนึ่งเนาะถึงบ่ฮะ
เออประมาณนี้แหละ
ประมาณไร่หนึ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งหัวมันครับ มีแต่กองทำโพนนี่แหละ เปิด ใส่เต็มผ้าเลยได้อแม่ ผ้าเบิดแล้วติ เดี๋ยวจะโยกให้เบิ่งเบิดทุกกองเลยมื้อนี้ ปาด หัวมันน่ะพันนี่หยังพ่อนี่
เฮ้ยพันอันเจ็ดสอง
เจ็ดสองโอ้เจ็ดสอง เกษตรศาสตร์เป็นจังไดเกษตรศาสตร์
บ่มีแม่เพิ่นบ่ใครใส่แถว
บ่คือติ ปืดมันแถวอุดรพี่น้อง พาแต่ของหยิบเองก็มีเห็นบ่
เอ้ยอันเงียบเราบ่ทันได้ใส่ดอก
พุ่นเด้ขึ้นหลายอยู่พุ่นเด้ หูจ้อมๆอ่ะ โอ้ยมันสิมันก็สิดึงได้เด้อเนาะหูจ้อมๆนะ เนี่ยเฮ็ดหูคือเขาเนี่ย มื้อนี้บุกมันสำปะหลังอีกแล้วครับ พี่น้อง เมื่อใดก็ ช่วงนี้สิได้ยกเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยครับ อืม ปื๊ดหัวมันน่ะ
เอาเอาเอาเอ็ดจังได๋ว่ายกยก
จอดอยู่นี่เลยจอดข้างถนนรถบ่ต้องรถลงไป
แต่ว่าลงไปใต้บ่ได้เลยลม
ครับนี่รถรถรถกลับกลับกลับด้านก็ได้ บ่ต้องเอารถลงไปดอก จอดง้อยถนนนี่แหละ มาทดลองพี่น้องเด้อติดเสร็จก็มาทดลองถ้าเพิ่นกำลัง ไอ้ ขุดมันอยู่ถ้าบ่ บ่ฟ้าวปานใดผมก็สิมาทดลองให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับ ยายเราก็ตัดอยู่กังเสียเนาะตัดสองคนเบิ่งนะหัวมันพี่น้อง เจ็ดสองว่าซั่นว่า มีแต่หัวใหญ่ๆเบิ่ง คักอีหลี ได้จักบาทบ่แม่ ราคา
ราคาสามบาท
สามบาท
สามบาทสามสิบ
สามบาทสามสิบเจ็ดสอง พาดโถแป้งเท่าไหร่ทีนี่
แป้งบ่ทันได้
แป้งบ่ทันได้วัดแม่นบ่
บ่ทันได้วัดจักเทื่อ
บ่ต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดแล้วหวะ ถึงอยู่ติ ถึงบ่
ของบ้านฮอดบ่ทันได้ฮอดขวบ
อืม เออบ่ทันฮอดขวบโซ่ฮอดขอบเทียจังไดเอาไปเบิดเดี๋ยวนี้มัน มันหนาวก่อนเนาะ
เออมันเอาก่อนเลยได้ขุดก่อน
โอ้คือผิวซะเนาะอีพอเนาะบัดทีนี้เนาะพูดน่ะ ฟึบ รูปใบมีใบดานรูปนะครับผมรูปแต่งทางผมได้เดี๋ยวนี้ ไป
แดงทางให้รถลง
เออ ลงแปลงจริงเลยพี่น้องเด้อเฮา เฮ็ดเสร็จถ้าถอนมันก็ต้องมาลองนะครับ ไปก่อหัดก่อมาที่นี่ ไปหัดก่อจะได้ก่อเป็น หัวมันนะ บ่เบิ่งในลุงเชียน ไปไปไป สองผืนครับผืนละร้อยเก็บร้อยโลนะครับหัวมันมันไง อันนี้ยืนตั้งระดับนะครับผม เอาสองกองนี่ ยกเรื่อยๆดินไปเด้อครับเด้อพี่น้องถ้าเขายกหนักๆอันนี้ ของ่ายๆครับเพราะว่าเขาเฮ็ดสองสเต็ปพี่น้องบ่ต้องได้ดึงเสียกหลายนะครับ ของ่ายๆเลย ข้าวเดียวเต็มรถพี่น้อง
เห็นหัวมันเหรอยกตามเที่ย
ข้าวเดียวเต็ม เบิดไปผ่าเฮา ผ่าเพิ่นมันผืนหน่อยเอาเอาอีกกองเดียวพอจะได้เดินทางแล้ว เพราะวันจะได้กลับบ้านเอื้อนไปต่ออีก นะครับ เป็นหกหูของ่ายๆครับผม หูหลังนะกอกออันใดก็ได้ครับพี่น้องเราแต่เขาเรียกเอา
ในกองในกอง
อย่างเหลือมาออกติ สลิดผ่าดู โอ้สลิดบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้มันคนละหู <laughs> ไปบัดที่นี่เป็นไหนบัดที่นี่ถึกใจบ่ ใช่ล่ะ ถึกใจบ่หำ คือบ่เออ ยกสามเทียพี่น้องเพิ่งเห็นเห็นกวางมันแล้ว <laughs> เป็นเป็นเป็น นะครับผมก็จะได้เดินทางต่อไปอำเภอ ศรีวิไลนะครับผมจังหวัดไอ้บึงกาฬนะพี่น้องเด้อนะครับเป็นติดหาทิพแรงขั้นต่อไปนะครับก็ผ่านคุณมันนะครับเด้อ นะครับตัวนี้ ก็นะครับติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกหยังนั่นแหละ นะครับอืม ผมก็ติดนั่นนะครับผม ออกจากอุดรไปบึงกาฬต่อเลยสำหรับท่านใดอยากได้ก็จังสั่งนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็งานเข้ามาตึมอีกแล้วนะครับมื้อเดียวนะครับ จากแนวขุดมันทั้งเออจักอีหยังเป็นอีหยังบุครับ หมุนเอเล่ปันอีหยังบุ ทั้งแนวยกมันทั้งผ่านขุดมันครับหมุนเอเล่เลยครับอยู่อูมื้อนี้ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันคันต่อไปเลยนะครับ